ไอ้เหี้ยนี่เป็นใครวะโผล่มาจากไหนเฮ้ยไอ้หน้าบากเองเป็นใคร
ไม่ต้องพูดมากตามมาเมื่อกี้เองเล่นเด็กพี่ไว้เยอะนี่
อีใครจะไปให้โง่วะฮาโด เคน เป็นยังไงล่ะนี่แหละพลังคอเกต
กระจอก
เฮ้ยไม่จริงมันรับได้ไงวะ
ฮะอะไรอยากเคลียร์ที่นี่เหรอถ้างั้นก็รู้ข้อดีของสูตรเกลือมาที่นี่ละ เริ่มจากข้อที่หนึ่งมีแคลเซียมบวกฟลูออไรด์
เฮ้ยของกูก็มีวะเฮ้ยจะฆ่ากันอยู่แล้วจะมาพูดอะไรอีก ปิวไปซะ เออ อุ้ยจู่ๆก็รู้สึกเหมือนอะไรหลุดไปจากร่างกายเฮ้ยแต่ยังหรอกนี่
ก็ดูฟันยังแข็งแรงดีนี่หว่าถ้างั้นต้องเจอนี่หน่อย ขยายวงจรเวท
ที่อะไรวะเสียงที่อะไรวะจู่ๆก็มืดไปหมดนั่นนะตัวที่อะไรหรือว่าอย่าบอกนะว่ามัน
กระบวนท่าสังหารว่างเปล่า
มันก็ใช้คอเกตเออเป็นชิ้นเลยกูหมูบาชอบ
นั่นแหละความลับของผมเลยครับท่านผมเองก็ใช้คอเกตมาตั้งแต่แรก